นะ ปิด ส่งอเมริกาเลย
บอกกล้องคุณเมินชัดชัด ไม่รู้ไฟมันกระพริบแดง
เออกล้องคุณเพลินโคตรชัดเลยอะ รูปนั้นสวยมากเลย
ลิสา ลิสาเฮ้ยมันแกะกล่อง
กิ๊กกระปู
มันแกะกล่อง
ไหนลิสากิ๊กกระปุแล้ว ตอนแรกยังไม่ได้ฟังทำงาน
ลิสาแกะ
ไง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
กิ๊กกระปุแล้ว
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยไฟสายยิ้มหน่อย
เดี๋ยวนะ
เอ
ลิสา
ลิสาแกะกล่องทำไม ลิสาแกะกล่อง
เฮ้ยลูกเธอมันจอกล่องฉัน
ลิสาไม่แกะกล่องลูก กิ๊กกระปู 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 ไม่แกะกล่องลูก กิ๊กกระปู
แกะทิ้งได้นะอย่าแกะเข้าปาก
ลิสา
โอ้โหดูเจาะเป็นรูโบเลย
ลิสา กิ๊กกระปู ทางนี้
กล้องมันไม่ค่อยจะ
เดี๋ยวคุณแม่กิ๊กกระปูเร็ว ลิสา
แปลว่าอะไรวะกิ๊กกระบอก
จะเอ๋อะ กิ๊กกระปู จะเอ๋บ้านเรานี่แหละ
ขอมา
แกะทำไมอ่ะ
ขอ
จับกล่องเนี้ยละ